ในเรื่องนี้นะคะแนวคิดที่มาเนี่ยก็มาจากว่าการที่เราต้องการให้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ผลพลอยได้ที่เกิดจากการสีข้าวนะคะในกระบวนการสีข้าวเนี่ยเราก็จะได้ข้าวเต็มเมล็ดนะคะหรือในส่วนที่เรียกว่าต้นข้าวนะคะ เป็นส่วนที่ประมาณสัก 70% เมื่อเทียบกับตัวข้าวกล้องนะคะทีนี้ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ในระหว่างกระบวนการสีนี่ก็จะมีข้าวหักแล้วก็ปลายข้าวนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของข้าวหักหรือปลายข้าวเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีมูลค่าต่ำนะคะก็จะเอาไปขายเป็นอาหารสัตว์นะคะหรือว่า ใน อาหาร หรือเอาไปทำโจ๊กอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบราคาเนี่ยอย่างราคาเนี่ยอาจจะราคาตัวปลายข้าวเนี่ยจะตกประมาณสักประมาณ เป็น 30% ของตัวราคาข้าวเต็มเมล็ดนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือว่าต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าปลายข้าวให้มีมูลค่ามากขึ้นนอกเหนือจากที่การไปทำแป้งข้าวนะคะ
อืม
คราวนี้ concept ของที่มาแนวคิดของตัวนี้นะคะก็คิดว่า ก็มีแนวคิดว่า จากการที่ได้ไป ดูงานต่างประเทศมาแล้วก็เห็นจากตลาดต่างประเทศเนี่ยที่เขาสามารถที่จะ ทำขึ้นรูปข้าวนี้ได้นะคะแต่ว่าในของบริษัทต่างประเทศเนี่ยเขา ขายเป็นสิทธิบัตรของขายแพลนโรงงานเลยแล้วก็มองว่า
อืม
เคยคุยกับบริษัททางโรงสีข้าวเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้เขาขายเป็นหลายร้อยล้านเลยเพราะนั้นเขา
อืม
สู้ไม่ไหวเราก็เลยคิดว่า ในแนวความคิดที่ทางอาจารย์เองเนี่ยได้ทำวิจัยทางด้าน เครื่องจักรตัวนี้มาก็เลยมีแนวคิดว่าเราน่าจะสามารถที่จะพัฒนาทำเองขึ้นมาได้นะคะก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยค่ะว่าเราสามารถที่จะ
อืม
สามารถที่จะใช้กระบวนการนี้มาขึ้นรูปปลายข้าวนะคะที่มีมูลค่าต่ำให้มีลักษณะเป็นเมล็ดข้าวเหมือนกับข้าวสาร ใกล้เคียงกับข้าวสารหรืออาจจะเรียกว่าข้าวเทียมนะคะปกติได้ค่ะ
อืม แล้วในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราสามารถที่จะทำขึ้นเองได้ในประเทศไทยเลยในประเทศเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ตอนนี้ตัวเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยโรงงานในประเทศไทยก็มีทำนะคะก็แต่ก็มีเพียงไม่กี่โรงงานเท่านั้นนะคะ
อืมแล้วหัวฉีดพิเศษไหมคะอาจารย์มีความพิเศษไหมคะ
หัวฉีดนี่มีความพิเศษค่ะต้องมีการออกแบบพิเศษงานนี้นะคะสำเร็จลงได้เนี่ยก็มีการออกแบบหัวฉีดโดยความร่วมมือนะคะของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิรศักดิ์ เลิศสิริโยธินนะคะเป็นผู้ออกแบบหัวฉีดให้ก็เลยทำให้งานนี้สำเร็จออกมาได้มีลักษณะเป็นรูปร่างเหมือนกับเมล็ดข้าว
อืม
ใกล้เคียงกับเมล็ดข้าว จริงค่อนข้างมากค่ะมีตัวร่องของจมูกข้าวที่หายไปด้วยค่ะ
จริงๆ อืมค่ะอาจารย์โดยรวมแล้วดังนั้นก็คือ concept ของอาจารย์อาจารย์ได้แนวคิดมาจากต่างประเทศแต่
ใช่ค่ะ
กระบวนการผลิตวัตถุดิบแล้วก็เครื่องจักรเนี่ยเราสามารถพัฒนาขึ้นเองแล้วทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนใกล้เคียงกับที่ขายในต่างประเทศเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ตอนนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็น prototype product เป็นผลิตภัณฑ์เบื้องต้นอยู่ก่อนนะคะ ก็ถ้าถามว่าใกล้เคียงกับต่างประเทศไหมตอนนี้ตัวอย่างของต่างประเทศเนี่ยเรายังไม่ได้มา แล้วก็เราก็เลยยังไม่ทราบว่าคุณภาพหลังหุงต้มเนี่ยของเราจะต่างจากเขามากน้อยแค่ไหน
อืม โอเคอาจจะเป็นในเรื่องของคือในเบื้องต้นเราทดสอบเราพบว่ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกับข้าวเราที่ใกล้เคียงกับข้าวที่เราหุงอยู่ปกติใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็มีความแตกต่างนิดน้อยค่ะคือในเรื่องของคุณสมบัติการหุงต้มเนี่ยก็คือว่าลักษณะเนื้อสัมผัสของข้าวเนี่ย
การหุงต้ม
พอหุงต้มไปแล้วเนี่ยจะแตกต่างจากข้าวสารปกตินิดนึงจะความเป็นเมล็ดเนี่ยจะมีน้อยกว่า แต่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเนื่องจากว่าอันนี้งานวิจัยยังเป็นเฟสแรกยังเป็นเฟสเบื้องต้นอยู่ยังไม่ได้มีการพัฒนาต่อยอด ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการพัฒนาต่อยอดเนี่ยคิดว่าน่าจะปรับปรุงให้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับ ตัวเมล็ดข้าวสาร ที่สีออกมาเนี่ยได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ
อืม
แต่ตัวหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่แนวคิดเนี่ย ก็คิดว่า คงไม่ได้จบเพียงแค่นี้ คือไม่ได้จบออกมาว่าผลิตเลียนแบบเป็นข้าวเทียมขึ้นมาว่ามีข้าวหอมมะลิแล้วก็เอาปลายข้าวหอมมะลิมาทำแล้วขึ้นรูปเป็นข้าวหอมมะลิคงไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่า มันก็จะดูว่ามีมูลค่าขึ้นมาไม่เท่าไหร่ก็จะมีค่ามีมูลค่าเท่ากับข้าวสารธรรมดา แต่แนวคิดตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถใส่สารเสริมสุขภาพต่างๆเนี่ยลงไปพร้อมในกระบวนการผลิตได้
อืม อืมค่ะก็ทำให้ ผู้ป่วยหรืออาจจะเป็นข้าวที่เสริมสารอาหารที่ทำให้ครบถ้วนสามารถรับประทานได้ง่ายขึ้นโดยที่แบบถ้าในบางพื้นที่หรือว่าในลักษณะของการหุงหาข้าวแล้วมีข้อจำกัดในเรื่องของการหากับข้าวหาสารอาหารแสดงว่าในช่วงเวลาที่วิกฤตพวกนี้มันจะใช้ช่วยได้ใช่ไหมคะอาจารย์ในระดับหนึ่ง
ใช่ ค่ะก็คงจะมองในแง่เชิงสารเสริมสุขภาพนะคะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราก็มีเขามีเรื่องของข้าวเสริมวิตามินบางทีข้าวเคลือบขมิ้นข้าวเคลือบดอกอัญชันหลายอย่างอันนั้นก็ต้องผ่านกระบวนการที่ต้องเอาเมล็ดข้าวไปผ่านกระบวนการเคลือบอีกทีหนึ่งซึ่งต้องใช้
ค่ะ อืม อืม
process ของการเคลือบอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้สาร ในปริมาณจำกัดแต่ ถ้าเราทำรูปแบบแบบเป็นข้าวขึ้นรูปนี้ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่ใส่เข้าไปในเนื้อข้าวได้โดยตรง
อืม
เพราะฉะนั้นวิตามินเอยเกลือแร่เอยหรือว่าสาร เสริมสุขภาพต่างๆที่อยากจะใส่เข้าไปเนี่ยเราใส่เข้าไปได้หมดเลย
อืม
นะคะอาจจะก็เป็นข้าว ธาตุเหล็กสูงแคลเซียมธาตุข้าวมีแคลเซียมสูงมี
อืม
วิตามิน B สูงมีวิตามิน E สูงหรือวิตามินต่างๆสูงเนี่ยเราสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นแนวคิดจะมาจากตรงนี้ว่าเราจะเสริมอะไร นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็
อืม
อีกแนวคิดหนึ่งซึ่งเป็นแนวทางงานวิจัยของอาจารย์อยู่แล้วก็คือว่า ก็จะเป็นลักษณะของเป็นข้าวสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะอาจารย์ทำในเรื่องของ ตัวแป้งที่จะ ใช้กับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอามาเสริมเป็น ingredient ในตัวข้าวขึ้นรูปตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานได้
อืม
ค่ะ
อาจารย์คะในยุคต่อไปเนี่ยเชื่อกันว่า ตลาด ผู้บริโภคที่เป็นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยผู้สูงที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยจะมากขึ้นอาจารย์คิดว่าข้าวตัวเนี้ยมันจะสามารถตอบโจทย์กับกลุ่มนอกจากกลุ่มผู้รักสุขภาพที่ต้องการเสริมวิตามินนู่นนี่นั่นแล้วแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ในการตอบสนองต่อผู้สูงอายุในอนาคตซึ่งจะมีจำนวนมากแล้วก็มีกำลังในการซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเนี่ยอาจารย์คิดว่าตัวเนี้ยมันจะสามารถตอบโจทย์ได้ในอนาคตไหมคะ
คิดว่าน่าจะ มีโอกาสที่จะตอบโจทย์ได้ในอนาคตค่ะ
แสดงว่าตลาดส่วนหนึ่งของเราก็คือในเรื่องของผู้ที่สูงอายุในอนาคตด้วยผู้ที่รักสุขภาพนะคะเป็นอาหารเพื่อคนสูงอายุในอนาคตได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะว่าคนสูงขาดธาตุตัวไหนขาดสารอาหารตรงไหนเราก็สามารถเสริมลงไปได้
ใช่ นั่นคือตลาดกว้างของอีกตลาดหนึ่ง
นะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์คิดว่าในแง่ของการทำเป็นเชิงพาณิชย์อาจารย์มองว่าตัวนี้ในอนาคตจริงๆตอนอย่างที่อาจารย์บอกว่าในตลาดในต่างประเทศมีบางประเทศที่อาจารย์พูดถึงใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์กล่าวถึงอีกสักครั้งหนึ่งว่าตลาดต่างประเทศที่อาจารย์เห็นเขามีข้าวลักษณะนี้ขายอยู่มีที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ที่ขายอยู่นี่ อ่า อาจารย์ยังไม่พอดีว่าไม่ได้ไป สำรวจตลาดนะคะ
ค่ะ
แต่ที่ทราบเนี่ยคือว่าเขาทางบริษัทผู้ผลิตที่ขายเทคโนโลยีเนี่ย
อ๋อ
เขามาขายเทคโนโลยีแล้วเขาก็บอกว่าเขามีเทคโนโลยีนี้
อืม
ให้กับผู้ผลิตเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย
อืม
ตัวตลาดจริงตัวตลาดเองจริงๆตรงนี้เนี่ยอาจารย์ไม่มีความรู้ตรงนี้มากนะแต่ว่า
อืม
ในแนว concept ของเขากับของเราเนี่ยคือก็คือ concept เดียวกันก็คือว่า ก็คือขึ้นรูปข้าวแล้วก็
ให้ได้เป็น
ให้ได้เป็นเมล็ดข้าวแล้วก็สามารถที่จะเสริม
ค่ะ เสริมสารอาหารได้
สารอาหาร ต่างๆได้ค่ะ
อ๋อนี่คือหัวใจมันเลยไอเดียหัวใจอาจารย์คิดว่าถ้าสมมติว่ามีบริษัทเอกชนสนใจอาจารย์ก็สามารถที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เขาทำได้
ค่ะ
ง่ายๆคือกระบวนการทำเนี่ยนะคะอาจารย์ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูงดังนั้นก็คือแนวทางการออกสู่เชิงพาณิชย์ก็คือสามารถที่จะ มีบริษัทเอกชนที่เขาสนใจอาจจะทำวิจัยร่วมกับอาจารย์เพื่อที่จะ upscale ไปสู่เชิงพาณิชย์ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ในอนาคต
ในอนาคตค่ะแล้วก็คงต้อง มีการวิจัยต่อยอดอีกนิดนึงเพราะว่า งานวิจัยตัวนี้เนี่ยก็คือถือเป็นพื้นฐานเริ่มต้นเป็น
ค่ะ
เหมือนกับ prelim ให้เห็นศักยภาพในการว่าเราสามารถทำออกมาเป็นลักษณะเป็นขึ้นรูปเป็นเมล็ดข้าวได้หรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องวิจัยต่อยอดตรงที่ว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยเราเลือกใช้พันธุ์ข้าวเฉพาะบางพันธุ์เท่านั้นที่สามารถทำได้แต่ต่อไปเนี่ยเราต้องมาศึกษาในเรื่องของ
อืม
formulation ว่า ถ้าเราใช้ข้าวหลากหลายพันธุ์เนี่ยมันเขาจะสามารถให้ลักษณะของการขึ้นรูปได้ตามปกติที่ในเชิงพาณิชย์เนี่ยได้หรือเปล่า ค่ะ
อืมอันนี้คือเชิงวิจัย
ค่ะอันนั้นเชิงวิจัย
ค่ะ อาจารย์มองว่าในอนาคตการผลิตเนี่ยมันศักยภาพในการผลิตมันสามารถผลิตเป็น mass ได้ไหมคะอาจารย์
ผลิตเป็น mass ได้ค่ะเพราะว่า
ผลิตเป็น mass ได้
เพราะเครื่องจักรที่ใช้เนี่ยก็คือเป็นสามารถ up scale เป็นลักษณะของ mass production ได้ค่ะ
อื
พันธุ์ข้าวที่อาจารย์ใช้วิจัยนี้เป็นพันธุ์อะไรอะคะอาจารย์
จะเป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์ข้าวแข็งค่ะ
ผ้าพันธุ์เอามาแล้วสูง
ค่ะข้าวพันธุ์มาลสูงค่ะ
ข้าวที่เขาเรียกว่าข้าวรวมใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่งมูลค่าราคาจริงๆมันก็ถูกอยู่แล้วนะคะไม่แพงเท่า
อาจจะไม่ได้ไม่ใช่ข้าวรวมเพราะอาจจะเลือกใช้พันธุ์เลยก็คือ จะเป็นพันธุ์ข้าวที่เขาใช้ทำพวกขนมจีนก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
22%เมื่อกี้เรารู้สึกว่ายังไม่ได้คุยถึงคุณภาพการหุงต้มเรื่องระยะเวลาในการต้มนะคะอาจารย์
ค่ะอ๋อ
มันทำให้ต้มเวลา
ค่ะในเรื่องของระยะเวลาการหุงต้มเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะต่ำกว่าข้าวสารลงมานิดนึงค่ะข้าวสารก็จะใช้เวลาน้อยกว่าข้าวสารปกตินี่ใช้เวลาประมาณ20 นาทีของเราเนี่ยก็ใช้ประมาณเวลา15 นาทีค่ะก็ต่างกัน
ก็เป็นการประหยัดพลังงานได้อีก
ก็เป็นการค่ะ
อาจารย์ก็หุงด้วยหม้อหุงข้าวธรรมดาของเราเนี่ยนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะ
หม้อข้าวไฟฟ้าใช่ไหมคะ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
ก็ ด้วย คิดว่าได้ค่ะเพราะตอนนี้เราผลิตได้น้อยมากเพราะว่าเนื่องจากว่า เครื่องกำลังการผลิตเราเล็ก
แลบสเกล
<laughs> เป็น lab scale เราก็เลยหุงแบบ
เอาเข้าไมโครเวฟ
ซึ้งเหรอคะ
ไม่ค่ะแบบกระป๋องแบบซึ้ง
ค่ะใส่แล้วก็เหมือนซึ้ง
อ๋อนึ่ง
กระป๋องซึ้งนึ่งเอา
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีความต่างนี่คืออย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่างานตัวนี้ยังเป็นเพิ่งเริ่มต้นคือต้องการพัฒนาต่อเพราะว่าลักษณะหัวมาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นข้าวญี่ปุ่น
มันจะเป็นบานๆออกมาไหมอาจารย์
มันจะเป็นเหนียวเหนียวเกาะ
เหมือนข้าวทำข้าวปั้นใช่ไหม
ค่ะเหมือนข้าวทำข้าวปั้นคือจะเหมือนกับข้าวเหนียวอะแต่ว่ามันจะค่อนข้างเกาะตัวกันนิดนึง
อ๋อ
แสดงว่าอาจารย์มีความสามารถสูงนะคะทำข้าวเอาไม้รสสูงให้เป็นอาเบโนตัง เอาเป็นรสกลาง
ค่ะโดยรวม
ส่วนในเรื่องการตั้งโรงงานนะคะอาจารย์เครื่องมือเครื่องจักรอย่างเงี้ยไม่มัน มีประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะอาจารย์ยุ่งยากไหมคะ
อาจจะพูดชื่อเครื่องจักรได้
ได้ค่ะไม่มีปัญหา
คงไม่ใช่
เพราะมันมีขายอยู่แล้วอะค่ะ
เครื่องจักรทั่วๆเครื่องจักรทั่วๆไปค่ะ
ค่ะทั่วๆไป
เพราะมันมีขายทั้งแพลนเลยเครื่อง
เพราะว่าเผื่อน้องเขาจะทำธุรกิจเขาจะได้มองออกว่าเขาจะต้องเสียเงินเรื่องของเครื่องจักรอะไรยังไงบ้าง
มันถึง อ่า
เขาจะได้ไปเสิร์ชต่อ
ค่ะ ถ้าตัวเครื่องจักรหลักนี่ก็คง ก็เป็นเครื่องเรียกว่าเครื่อง extruder นะคะในการที่จะมาขึ้นรูปข้าวค่ะ นอกจากนั้นแล้วอันนี้เป็นเครื่องจักรหลักเลยแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของ กระบวนการผลิตเนี่ยก็คงต้องมีองค์ประกอบในตั้งแต่ขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบนะคะที่ในเวลาตั้งโรงงานที่ก็ต้องเตรียมในเรื่องของสถานที่เก็บสต็อกในเรื่องของการกระบวนการทำความสะอาดรับซื้อปลายข้าวมาว่าจะต้องมีกระบวนการทำความสะอาดแยกคัดแยกอะไรพวกนี้นะคะจากนั้นก็ มาเข้ากระบวนการ extrusion นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำแห้งค่ะ
ต้องมีจำเป็นต้องมีเครื่องบดไหมคะอาจารย์หมายถึงว่าต้องมีการทำให้ปลายข้าวเป็นแป้งก่อนไหมคะ
มีค่ะจำเป็นก็ต้องมีกระบวนการขั้นตอนทำโม่ ค่ะ
อืม
ค่ะ มีขั้นตอนการบดให้ลดขนาด ขนาดของปลายข้าวลงค่ะ
โอเคถ้างั้นก็คือหมายความว่าเอาวัตถุดิบมาเตรียมวัตถุดิบแล้วก็บดอาจจะโม่จะบดจะอะไรก็แล้วแต่บดให้มันเป็นลดขนาดให้มันเป็นชิ้นเล็กเสร็จแล้วทีนี้ก็เอาเข้ากระบวนการ
ลดขนาดค่ะ ลดขนาด เอ็กซ์
ฉีก
ฉีกออกมา
ฉีกขึ้นรูป
ฉีกขึ้นรูปค่ะ
แล้วก็อบแห้ง
แล้วก็อบแห้งไหมคะ
แล้วก็อบแห้งค่ะ
แล้วก็อบแห้ง process ก็จะอยู่ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์ ก็จะได้เป็นข้าวขึ้นรูปมา
ค่ะ
หนึ่งถ้าเราต้องใส่สารอะไรสักอย่างเราก็จะใส่ในกระบวนการฉีก
ใช่ค่ะ
ไปขึ้นรูปใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค อาจารย์แล้วอุณหภูมิเราต้องอบใช่ไหมคะอาจารย์อุณหภูมิที่อบนี่อยู่ประมาณต้องใช้เครื่องอบแบบเตาอบหรือว่าใช้
ค่ะ ค่ะ
air flow หรือว่า ต้องมีห้องอบ
ที่ อุณหภูมิไม่เกิน50องศาค่ะเด็กเขาก็ผึ่ง
อบช้าๆ
ถ้าในช่วงค่ะ
เอาเป็นว่าเราอบช้า อุณหภูมิประมาณไม่เกิน
ไม่เกิน50เหมือนอบไร้น้ำเฉยๆใช่ไหม
ไม่เกิน ค่ะอบ
ไร้น้ำ
องศาซีแล้วเราต้องทำให้ dry มากๆเพื่อไม่ให้เกิดความชื้นไหมคะอาจารย์เรามีกระบวนการที่จะไม่ทำให้เกิดความชื้นยังไงคะอาจารย์
ไม่แต่ก็ในกระบวนการ
ไอ้50องศา
อบแห้งเนี่ย
ต้องไม่ให้ humid มันเหลือเท่าไหร่คะอาจารย์
ค่ะ
มันต้องเหลือความชื้น
ความชื้น
ไม่เกิน 13%
ตามเหมือนกับข้าวสารทั่วไปอะค่ะความชื้นจะต้องไม่เกิน10 13%ไม่งั้นก็จะมีผลทางด้านจุลินทรีย์
เรือนอาจารย์โรงงานก็ทั่วๆไปนะคะอาจารย์ก็ใช้โรงงานธรรมดาทั่วๆไป
ค่ะ
ข้อจำกัดข้าวมีข้าวเก่าข้าวใหม่อะไรอย่างนี้มีผลไหมคะอาจารย์
คิดว่ามีค่ะ
อืมต้องศึกษาอีกรอบหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้ข้าวตอนนี้คิดว่ามันยังไม่มีก่อนละกันนะคะอาจารย์
คิดว่ามีแน่ๆค่ะเพราะทำงานเรื่องข้าวเก่าข้าวใหม่มานาน
ตั้งสเปคไปเลยนะคะจะเป็นข้าวเก่าแข็งข้าวอะไรนะข้าวแข็ง
ข้าวเก่าค่ะคุณภาพของข้าวเก่า
ข้าวเก่า
อ๋อ
ข้าวเก่า
เอาเป็นข้าวเก่า
ค่ะ
ก็ตั้งสเปคไปเลยข้าวแข็งเก่า
แล้วกันเออตั้งสเปคให้น้อง
ข้าวเก่าแข็ง
ข้าวเก่าแข็ง
เขาจะได้เพราะมันจะมีผลต่อราคาวัตถุดิบ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์เพราะว่าวัตถุดิบบอกว่าแต่ละ
ข้าวเก่ากับข้าวเก่าข้าวใหม่อะไรแพงกว่ากัน
ข้าวใหม่
ค่ะ
ข้าวใหม่แพงกว่าใช่ไหมคะ
ข้าวใหม่แพงกว่า
ข้าวเก่า
ขึ้นอยู่กับ
เพราะว่าถ้าเป็นมะลิน่ะชัวร์ว่าข้าวใหม่
แพงกว่าข้าวใหม่
ข้าวแข็งข้าว
แต่ถ้า แต่ว่าถ้าตลา
ไม่ถ้า
ดล่างเนี่ยข้าวแข็งก็ข้าวเก่าจะแพงกว่าเพราะเขาอยากให้ขึ้นหม้อ เขาอยากได้
ใช่
volume เยอะ
อื
เพราะหุงขึ้นหม้อ
ม
แล้วก็ตลาดพวกอาหารเส้นต้องใช้ข้าวเก่าแข็งเราไม่ควรทำข้าวปกติธรรมดาเพราะเราแข่งขัน
ถูก ใช่
อืม
กับข้าว
ข้าวสาร
สารไม่ได้อยู่แล้วเพราะเรามี process เข้ามา
ค่ะก็เป็น ต้องเป็นมุ่ง
อืม
ค่ะแล้วราคาพอราคาบวก
ชี้เฉพาะกลุ่มไป
process เข้าไปแล้วเนี่ยราคาก็จะเท่ากับข้าวสารแล้วคุณภาพเราก็
มัน หรือมันจะสูงกว่าด้วยซ้ำ
อาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องจับตลาดในกลุ่มของ
Functional specific
ในเฉพาะ
เลยเฉพาะกลุ่ม
เป็น niche market ไปเลยว่า
อันนี้บอกว่าอันนี้เบาหวานนะจ๊ะอันนี้โปรตีนที่
อ่า
มะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากไม่ได้โปรตีนเนื้อสัตว์สมมติว่าคุณกินเจอะข้าวคุณกินเจไปแล้วก็อันนี้ไฟเบอร์สูงนะจ๊ะที่รักแล้วก็อันนี้เป็นแคลเซียมสูงอาจจะต้องแบ่งแยกกลุ่ม
อ่า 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 ใช่ต้องแยก